วันนี้นะคะป้าอ้อยก็จะมาชวนทำอะไรดีนะ ทำปลาส้มดีกว่า ไปตกปลาในบ่อมาได้ปลาตะเพียนปลาตะเพียนเนี่ยต้องทำปลาส้มอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าถ้าทำอย่างอื่น ก็ก้างมันเยอะ เราก็จะกินลำบาก ก็จะทำปลาส้ม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำปลาส้มกันนะ
ปลาส้มค่ะ หมักเกลือไว้หนึ่งคืน หมักเกลือไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็ตำกระเทียม ตำกระเทียมแล้วก็มาคลุกกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี้เราต้องไปล้างน้ำแล้วก็มาผึ่งไว้ก่อนแล้วถึงจะมันจะได้ร่วน นี่แหละค่ะ แล้วส่วนปลานี่ ต้องบีบน้ำให้แห้งเลย จะได้ไม่
ปลานี่ทำใส่เกลือไว้คืนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่เกลือเยอะไหมอ่ะ
ใส่เกลือค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ให้เหม็นค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็
ตัวยังแข็งอยู่เลยนะ
ใช่ แล้วเราก็เอาออกให้หมด แล้วก็บีบให้แห้ง ให้น้ำตกให้หมด
อืม
ไม่ให้เหม็น
โอ้ขั้นตอนก็เยอะอยู่นะ
ไม่ให้มีกลิ่น เสร็จแล้วก็เอามา เกลือใส่นิดหน่อย
เกลือป่น
ค่ะ ใส่ไปกับข้าวนี่เลย
ใส่ไปเลยกับข้าว
ค่ะ แล้วก็ขยำขยำ
ขยำไปเลย มีข้าวเหนียวมีกระเทียมมีเกลือ
ค่ะ จ้าเดี๋ยวเพิ่มเกลืออีกนิดนึง
เพิ่มเกลืออีกนิดหน่อยไม่ต้องตวงใช่ไหมกะเอาเหรอ
ค่ะกะเอา เพราะว่าเราใส่ไว้ตอนนั้นมันเยอะแล้ว แล้วก็แหกท้องมันเลยจ้า เอาข้าวเหนียวยัดเข้าไป
ข้าวเหนียวยัด แล้วบางคนเขาเอาข้าวเจ้าได้ไหม
จ้า ข้าวเจ้ามันไม่เปรี้ยวจ้า
อ๋อมันไม่เปรี้ยวต้องใช้ข้าวเหนียวเท่านั้น
ใช่ หมักหมักหมัก
เฮ้ยมันก็ไม่ยากนะ
ไม่ยากค่ะ แต่ที่แรกจะต้องใส่ปลาเนี่ยให้เยอะไว้
ใส่เกลือเหรอ
ใช่ เพราะว่า มันจะได้ไม่เน่า เดี๋ยวมันเน่า แล้วพอมา
แล้วต้องทิ้งไว้กี่วัน
ก็3 วัน
3 วันจะทอดกินได้เลยเหรอ
ใช่
อุ้ยไวอ่ะ
ถ้าหากมันลองดูก่อนว่าตัวมัน ดูว่าตัวมันยังแข็งได้ว่ามันยังไม่ได้ดี มันจะไม่เปรี้ยว ถ้าอยากกินเปรี้ยวก็อยู่หลายๆวันได้
อันนี้เอาไป
นี่
หมักใช่ไหม
ใช่ นี่ใส่ข้าวเหนียวเยอะ
ใส่ข้าวเหนียวเยอะ
เพราะที่บ้านนี้ก็ชอบเปรี้ยวกันจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดฝา
แล้วปลาอื่นทำได้ไหมนอกจากปลาตะเพียน
ได้ค่ะ ปลานิลก็ได้ แต่ปลานิลเอาไว้กิน นี่ปลานิลก็ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ
นี่ปลานิลที่ได้มาเหมือนกัน
นี่ค่ะ
ที่บ่อเลี้ยงปลา ตก ตกเอานะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
ใช้เบ็ดตก
นี่ค่ะ
นี่เมื่อเช้าเองค่ะ
ค่ะ
บ่อที่เราเคยทำคลิปไว้ที่ปล่อยปลาไว้หลายๆอย่างนะคะ
แต่เราไม่ได้ตกกันเองนะคะ เพราะว่าเขาทำไว้ให้แล้วเราก็มาทำอย่างเดียวค่ะ
ก็หลานเป็นคนตกไว้ แล้วก็พี่สาวไม่ทำปลาเป็นนะคะ <laughs> เหมือนกับป้าอ้อย ก็จะอาศัยตอนที่ปลามันตายแล้ว แล้วก็เอามาทำกิน
เสร็จ ปิดฝา
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ไม่ต้องแช่ตู้ใช่ไหม
ค่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวแช่ตู้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เปรี้ยวเอาไว้ข้างนอก
อ๋อเอาไว้ข้างนอกเลย
ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวไม่พอ